จะแอบอ่านข้อความบน S25 Ultra ยังไงตอนนี้
เพราะ
S25 ยังใช้ Notification Aid ไม่ได้เรายังมีอีกวิธีนึงการแจ้งเตือนหรืออ่านการแจ้งเตือนทั้งหมดที่ผ่านมาโดยที่เขาไม่รู้ตัวข้อความจะถูกเซฟไว้ไม่มีการลบออกไปง่ายเลยตอนแรกเนี่ยให้เพื่อนๆเข้าที่
แต่ ดู ข้อ ง่าย
Galaxy Store ก่อนต้องแนะนำคนที่ใช้
เรา
S25 Ultra มือใหม่ใครที่เพิ่งมาติดตามช่องเราหรือย้ายค่ายเข้ามานั่นก็คือแอปพลิเคชัน
หรือ นั่น
Goodlock ตัวนี้ดาวน์โหลดได้ใน Galaxy Store เท่านั้นทำให้มือถือของเพื่อนๆเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้
จะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการแอบอ่านข้อความกันก่อนนะทุกคน
ได้
ตัวแอปข้างใน Goodlock ที่เราจะใช้วันนี้นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Noti Star นั่นเองใครที่มีปุ่มกดดาวน์โหลดแบบนี้ให้กดดาวน์โหลดได้เลยนะ
ใคร
ดาวน์โหลดมาแล้วน้องจะอยู่อันที่ 2 นะทุกคนแล้วเนี่ยก็กดเข้าไปได้เลยนะนั้นก็กดที่ปุ่ม
เสร็จ จาก
Start ตรงนี้นั้นก็ทำการกด
จาก
Switch Activate Noti Star ตรงนี้เมนูอันแรกเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเลือกแอปพลิเคชันที่เพื่อนๆต้องการจะเซฟการแจ้งเตือนไม่จำเป็นต้องเลือกทุกแอปก็ได้นะทุกคนเลือกเป็นแอปแชทอย่างเดียวก็ได้ส่วนของเมนู
ใน ไม่ ใน
lock screen ให้กดเปิดก็กดหัวข้อที่
แล้ว
3 ได้เผื่อบางคนไม่ชอบในหน้าจอล็อกจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปศรแบบนี้ส่วนตัวเราไม่ชอบเราจะปิดไว้ก็จำตำแหน่งไว้ดีๆนะตรงนี้จะเป็นการเซฟการแจ้งเตือนนะ
เพราะเนาะ แต่ ตรง
สามารถเซฟไว้กี่วันก็ได้ ส่วนตัวเลือกเป็น
ได้
30 วันก็พอมั้งในหน้าจอล็อกเนี่ยก็สามารถดูการแจ้งเตือนที่เด้งมาได้ตลอดเลยตำแหน่งที่เราบอกไว้ได้ไหมปัดขึ้นและใส่รหัสล็อกหน้าจอ
และ จำ ให้
ก็จะขึ้นแถบแบบนี้ที่เราได้เลือกการเซฟการแจ้งเตือนไว้ก็จะมาขึ้นตรงนี้หมดเลยทุกคนให้ยกเลิกข้อความเนี่ยก็ไม่มีผลนะในส่วนหน้าจอ
แอป ต่อ และ
home เนี่ยเราก็สามารถเพิ่ม widget ในการแอบอ่านข้อความได้เช่นกันค้างพื้นที่ว่างและเลือก
กด
widget จากนั้นก็ทำการเลื่อนหาแอปพลิเคชัน Noti Star ได้เลยเจอแล้วเนี่ยก็กดลากออกมาได้เลยแอปที่เราต้องการจะแอบดูการแจ้งเตือนเช่น
เมื่อ เลือก
Messenger หรือว่า Line อันนี้เลือกได้ตามใจชอบเลยนะตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถแอบอ่านข้อความโดยที่เขาไม่รู้ได้เลือกจำนวนข้อความที่ต้องการแสดงได้อันนี้แล้วแต่เลยเท่านี้เวลาข้อความเข้ามาเนี่ยเราก็จะสามารถแอบดูได้
ซึ่ง กด เพียง
แม้ว่าเขาจะลบข้อความไปแล้วเนี่ยเราก็ยังเห็นข้อความอยู่รุ่นอื่นก็สามารถทำได้เช่นกันนะทุกคน
แม้ และ